ส่องโมเมนต์หวาน ณเดชน์ญาญ่า สวีทข้ามประเทศตื่นเต้นร่วมยินดีหมากคิม คู่รัก NY บินลัดฟ้าแลนดิ้งสู่ประเทศอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา เพื่อเตรียมตัวร่วมงานแต่งของเพื่อนซี้อย่างหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายน ณ ริมทะเลสาบเลคโคโม ซึ่งงานนี้ณเดชน์และญาญ่าต่างพร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวและกล่าวสปีช แต่ก่อนที่จะถึงงานของคู่รัก NY ก็ขอสวีทเติมความรักกันและกัน กุมมือกุมใจเดินเที่ยวชิวๆ ในขณะที่สาวยาย่านั้นก็ได้อวดลุคสุดน่ารัก ชวนใจว้าวุ่น แต่งเรียบๆ แต่มองมุมไหนนี่ก็สวยจึ้ง สมกับเป็นแฟนพี่แบร์จริงๆเลยล่ะค่ะ เนี่ยเหล่าบรรดา เอฟ ซี ก็ต่างลุ้นรอชมภาพงานวิวาห์กันแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ